ผู้ชายอายุ 59 คิดว่าแก่ไปไหมคะสำหรับสาวไทยอายุ 20 ต้นๆ ไม่แก่ค่ะ 20 ต้นๆ 59 63 69 มันไม่แก่ค่ะ ไม่แก่เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราจะได้เรียนรู้ข้ามขั้นจากเพื่อน เราไม่ต้องไปแคร์ว่า เอ้ยเพื่อนเรามีแฟนหล่อนะ มีแฟนหน้าตาดีนะ ไม่ นาทีเนี้ย ถ้าหนูอยากได้คนหน้าตาดีอะไรเนี่ยแล้วค่อยเอา 30 กว่าเราค่อยไปหาเลือกเอา หนูเลข2เนี่ยหนูพยายามทำเงินให้เยอะๆถ้าทำได้นะ ถ้าบุญของหนูนะ ถ้าหนูได้มาฟังแม่แล้วหนูชอบ หนูพยายามทำเงินให้เยอะๆ เจอคนดีๆแล้วหนูจับพยายามจับไว้แน่นๆนะ ได้ถึงไหนก็ถึงนั้น พยายามจับแล้วก็เรียนรู้ให้มากๆ พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว 25 ปีมีบ้าน สมมุติเนาะแม่ไปได้บ้าน 25 ปี 26 ปี พอได้บ้านปุ๊บ ได้ที่ดินมีเงินสด ในระดับหนึ่งนู่นนั่นนี่ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ พอเลข3ปุ๊บอยากกินใครเลือกใครเลือกเอา แล้วก็ไปมีครอบครัวถ้าเกิดอยากจะมีเนาะ แต่ว่ามาดามไปรยาไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีครอบครัว เพราะมันเป็นพันธะ ตอนนี้คือ happy มีแต่เงินค่ะ ไม่ได้ว่ามาอวดอะไรนะ อันนี้มันติดกระเป๋า ก็คือเวลาไปอ่ะ ไปทำบุญหรือออกบ้านจะพกประมาณนี้ เงินอันเนี้ย บอกเลยนะในหมดเนี้ย คงไม่ได้ซื้อของให้ตัวเองอะ นอกจากอาหารแมว อาหารแมวนมแมว แล้วก็ทำบุญ เวลาเราไปงานบุญเราเห็นพระปุ๊บเราเตรียมซองแล้ว เราเตรียมซองอาจจะองค์ละ 1,000 2,000 อย่างเงี้ย เราใส่เราศรัทธาท่านไหนท่านไหน พระก็ต้องเป็นพระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขั้นสุด ของแบบนี้เราตามหาได้ที่ตามถ้ำตามผาตามภูเขาต่างๆนะคะ จะมีนะคะ เราอย่าไปหมดศรัทธากับพระที่ไม่ดีพระในเมืองที่อะไรอะที่มีข่าวอะไรเงี้ยเล่นโทรศัพท์นู่นนั่นนี่ไม่ของดีๆ อยู่ช้างเผือกอยู่ในป่าต้องหานะคะ ต้องหาอุดรธานีสกลนครเพียบค่ะ หาเอาค่ะ เพราะว่าเราจะให้ไปเรื่อยๆเราชอบให้